รถทีมงานก็อุบัติเหตุหนึ่งคัน <laughs> นี่ ต้องเข็นครับ ต้องเข็น อ๋อในลองเบิ้ลหน่อยดิ หล่อจังเลยเรานี้ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่งานแล้วครับ โอ้โห เยอะมากเลย บิ๊กไบค์ก็อย่างเยอะอะครับ โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง SR ปราโมท Channel นะครับ วันนี้ก็จะมีทริป.งานแต่งที่ระแงะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปสมทบทีมงานครับ ไม่รู้ทีมงาน มากันกี่ลำ แต่ที่งานวันนี้ รถน่าจะเยอะแน่นอนครับ ตอนนี้ทีมงานก็ไปรออยู่แล้ว เดี๋ยวเราไป เจอทีมงานกันว่า มากี่ลำ <laughs> ตอนนี้ทีมงานก็รออยู่สองลำ อ่า
เออเราไปเจอที่ปารีเลยไหม
ได้ครับ
เมื่อกี้เพื่อนพี่เปล่า ว่าขับฟอร์ซ่า
อ๋อ
ว่ารถปราโมทเหรอ
น่าจะใช่ น่าจะใช่ ทีมงานไปไหนหมด ทีมงานไปไหนหมด
โอ้ยไม่มีใครว่างเลย
เหรอ <laughs>
แต่ว่าที่นู่นมีแต่ว่าที่นู่นมี แต่นี้ไม่ค่อยมีหรอกสปอร์ตพี่
ครับ
แต่นี่มี
ทัวริงใช่ โอเค นำเลยครับนำเลย ไม่ต้องซิ่งนะ รอจังเลยตัวอาร์เนี่ย โอ้ ลั่นเอาเรื่องครับสองลำหน้าเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สุไหงปาดีครับ ทีมงานก็มารวมตัวกัน ครบละ เดี๋ยวเราจะไป รวมกันอีกทีที่ตันยงมัดครับ น่าจะเยอะแน่นอนเลยที่นู่น โอ้ที่นี่ก็เยอะเหมือนกันครับ แบยี ไม่ได้ขับรถด้วยกันนาน <laughs> เท่เหมือนเดิม เออ เบลีเราก็นำเลยครับฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์ วันนี้พ่อซูขับสปอร์ตนะครับ คนหล่อ <laughs> หล่อเหมือนเดิมเบยี เบลีของเรา <laughs> โอ้ย สุดอะครับ หมดยังโอ้มีข้างหลังอีก วันนี้มีทุกค่ายครับ โอ้โห ลำนี้โคตรเท่เลย งานใหญ่แน่นอนครับวันนี้ ทำไมเท่จังเลยลำนี้ คันหน้านี่โหดจังเลย <laughs> ส่วนมากวันนี้ก็จะมีแต่ทัวริงครับเยอะ สปอร์ตก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อ๋อ เขามารวมกันที่นี่ ตอนนี้เราก็ถึงที่จุดนัดหมายเรียบร้อยครับโอ้เยอะมากเลย ไกลสุดลูกหูลูกตา <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ กันที่จุดรวมพลเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นของมาเลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาบอกมีคณะมาจากมาเลด้วยครับ กระเหือมที่ไหนเสียงเบาๆ โอ้รถเยอะมากเลยวันนี้ มีหลายค่ายมากเลย โอ้ย แซด เอ็กซ์ สิบ คันนี้โคตรหล่อเลยครับ เออ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ ทัวริง เฮ้ยคันนี้ ท้ายเหมือนของผมเลย หล่อครับ อันนี้ มาจากทีมงานมาเลยแน่เลย โอ้โห เยอะมากเลยครับวันนี้ มาเสริมอีก เยอะแยะไปหมด อันนี้มาจากไหนกันไม่ทราบเหมือนกัน หล่อเว้ยคันนี้ มานานยัง มานานเพิ่งถึงเหรออ๋อ เอาคันไหนมา อ๋อ ไป อ๋อ ยังซิ่งเหมือนเดิม ยังซิ่งเหมือนเดิมนะ <laughs> ถึง <laughs> ตอนนี้ขบวนก็เริ่มจะทยอยออกไปที่งานครับ ไปทางไหนดี ก็หึมมากเลย ไปโซนนี้ดีกว่า เฮ้ยคันนี้คุ้นๆ เหมือนเคยเจอ <laughs> โอ้หล่อจังเลย แถวยาวเลยครับ มาเลเยอะมากเลย ไปดูแก๊งมาเลดีกว่า โอ้โห เยอะมาก ยังรอครับ แซด เอ็กซ์ คันหน้า <laughs> ว่าโซ่ วัยรุ่นแถวไหนไม่รู้ครับ <laughs> วันนี้พ่อสู้เราขอเป็นวัยรุ่นหนึ่งวัน <laughs> ขับสปอร์ตครับวันนี้ ร้อนมาก โอ้โห เยอะมากครับเยอะจน ตาลายเลยวันนี้ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่งานแล้วครับ โอ้โห เยอะมากเลย คนโคตรเยอะกระบะซิ่งก็เยอะบิ๊กไบค์ก็อย่างเยอะอะครับ โอ้โห เดี๋ยวหาที่จอดก่อน <laughs> เฮ้ยจอดตรงไหนวะเนี่ย เอาเรื่องว่ะแต่ละลำ <laughs> จอดไหนวะเนี่ย จอดนู่นวะ งานใหญ่มากครับ ไม่ใหญ่ธรรมดา ไม่ใหญ่ธรรมดาใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ เยอะมากเดี๋ยวพาชมบรรยากาศภายในงาน
Cara-cara puluk ni ramah besar kakak.
นี่ก็ เป็นบรรยากาศภายในงานครับ
Jadi mudah kata kau, ha, kena belakang lah tuai puluk apa memang kita kan tu. Nah, belagak tu siap belakang dah.
คนเยอะ มากเลย
Ha, bimpai pun mari suara ni masuk. Jangan kita klik rumah. Ha, tu dia cara dia. Hak nanok duk pak nanok, hak berakit pak berakit, hak basuh pak basuh, hak sia lauk sia daging tu duk cara tempat dia.
มี ทุกค่ายเลยวันนี้
Kawasan ni bila dengar suara panggil lagi selalu dah. Mudah, bukan payah kalau kita kerjasama.
ไปดูตัวพันกัน
Ha, hak payah-payah tak sekali. Munuk aku tak si, munuk klik nak tidur ke apa. Janganlah dulu duduk kawasan kerja lupa hati dulu. Nah, dia kelik nak boleh kemari dekat Allah. Pai-pai kita orang tua ni.
ฝั่งด้านหลังจะ
Dia boleh relax dekat Allah.
เป็นของมาเลเซีย
Tak usah bangun lah. Boleh kita hari ni. Dia kata, ha, jangan orang kita buat perlu kita. Nah, cara perlu kita boleh. Sampai mari dah kereta motor masuk. Ha, tu dia. ได้สละเวลาอันมีค่าวันนี้ก็
นี่ก็ คือซุ้มถ่ายรูปของเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
บินมาตัวนี้เป็นคนเป็นหมู่คณะ อ่าบินไม้ที่สนามโรงเรียนบ้านลุมุบาตู
เจ้าบ่าวรอ เจ้าสาวสวยครับ
นะอ่านั่งขบวนด้วยท่านกำนันของเรานะอ่าท่านกำนันของเราก็จะไม่มาวันนี้เยอะมากนะเราจะได้ดูด้วยนี้โอ้โหเพื่อนเยอะทางมาเลเซียเอ๋ยก็มาด้วยนะทางมาเลมาร่วมมาแล้วก็เนี่ยเยอะมากสามัคคีกันจริงๆครับวันนี้
สุดยอด เต็มขบวนวันนี้ เยอะมากเลย
นะ อ่า bersatu padu nah bersatu padu kata jauh mana pun dia boleh berhubung siapa ha
โอ้
<laughs> Ha, masuk ayah-ayah siapa masuk sekarang dah. Ha, masuk ke tempat jamuan selalu sekarang ni masuk pukul dua belas tiga puluh dah. Ha, masuk dua belas tiga puluh dalam ni tu. Kita ada semua hak kita sendiri pun ada juga. Bukan hak demo saja, kita sendiri pun ada benda juga.
เยอะ จริงๆวันนี้
Ha, macam orang main mengaku burung kepala dengan buat jamu lah. Dia tiga puluh perak sampai hari mengaku jumpa ramai-ramai.
ไปไหน ต่อวันนี้ไปไหนต่อ
Nah.
ไป น้ำตกปาโจ
Ha, ya supaya berlaku kita ni.
น้ำตกวัดโจ
ไป
Ha, ni kakak kita nak makan tu makan lah.
สบายๆร่มๆหน่อย
Halah ni pukul dua belas tiga puluh dah ni kakak.
รถทีมงานก็อุบัติเหตุหนึ่งคัน <laughs> นี่ ต้องเข็นครับ ต้องเข็น อ๋อ เรียบร้อยครับ ติดเรียบร้อย แบตของแกหมด
Oh, oh, tak apa eh. Ah, kereta kosong.
ในลองเบิ้ลหน่อยดิ วัยรุ่นนี่วัยรุ่น ไม่ต้องซิ่งนะ ไม่ต้องซิ่ง
อำลาจากไปตรงนี้กันนะอ่าชุมชนที่ว่าไปกันติดต่อ
ไปเดี๋ยวทีมงานเขาจะไปเที่ยวที่
แต่มอนี่jalan jauh
น้ำตกกันต่อครับ
mana saja. Ah, jalan saja di mana saja pada tuju tidak kiri
หล่อจังเลยเรานี้ โอ้โหรถโคตรเยอะเลย เยอะมาก รถมาจากมาเลนี่ประมาณสี่สิบกว่าคันครับ แล้วของทีมงาน ในไทยนี่ก็เยอะเหมือนกันวันนี้รวมๆประมาณร้อยกว่าคันครับได้ เยอะจริง งานใหญ่เลยวันนี้ ทริปงานแต่งก็จะ ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ